สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีเรื่องดีๆของพี่บอย ศิริชัยใจเกินร้อย มาฝากท่านผู้ชมค่ะ โดยพี่บอย ศิริชัยได้โพสต์ผ่านพื้นที่ส่วนตัวว่า วันคล้ายวันเกิดวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสทำบุญทางศาสนา และสาธารณะในชุมชนดังนี้ครับ 1. มอบเงินให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามเพื่อคนป่วยยากไร้ 10,000 บาท 2. มอบเงินให้กับมูลนิธิมหาสารคามการกุศล จีเสียงเกาะ บริจาคโลงศพ 5,000 บาท 3. มอบเงินให้กับโรงพยาบาลสต.ขามเรียง เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ 10,000 บาท 4. ถวายเงินวัดสว่างมงคล โนนสแบง 100,000 บาท 5. ถวายเงินวัดผาสุกการาม วารินชำราบ 100,390 บาท ขออานิสงส์ผลแห่งบุญนี้ จงเป็นผลสำเร็จของข้าพเจ้าและครอบครัว มีความสุข ความเจริญกิจการหรือกิจกรรมอันใดขอให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด สุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้แฟนคลับ ผู้สนับสนุนทุกๆท่าน มีความสุขกาย สุขใจ อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดไปเทอญ สาธุ บอย ศิริชัยใจเกินร้อย ยังใช้พื้นที่โพสต์ภาพกิจกรรมในการถวายเงินและมอบเงินด้วยครอบครัว และที่สำคัญแฟนสาวแอน อรดีร่วมมอบด้วยค่ะ ขอให้ครอบครัวและแฟนคลับจงพบเจอแต่ความสุข สุขกายสุขใจตลอดไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านค่ะ